Hi สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก พี วัน Car Audio อีกแล้วนะฮะสำหรับในวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นกรณีที่พิเศษมาก ๆ เลยนะครับ เราจะมาดูการติดตั้งตัวจอ Android นะครับ เข้ากับตัวรถ Mercedes-Benz CLS Class W สองหนึ่งเก้า นั่นเองครับ ซึ่งทางลูกค้าวันนี้นะฮะตัวเอ่อตัวเครื่องเล่นเก่าของตัว รถคันนี้เนี่ยมันได้เสื่อมสภาพลงแล้วล่ะครับ ไปตามอายุเพราะว่าตัวรถคันนี้เนี่ยก็มีอายุการใช้งานอยู่มาก ๆ แล้วล่ะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยทางลูกค้านะฮะก็มาทำการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเนี่ยให้กลายเป็นจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค X หก Series RAM สี่ ROM หกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเครื่องจอ Android ตัวนี้เนี่ยทำงานร่วมกับระบบเดิมของรถเป็นยังไงบ้าง สามารถทำงานร่วมกับตัวออปชันเสริมยังไง ติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยตัว รถ Mercedes-Benz CLS Class W สองหนึ่งเก้า ตัวนี้นะฮะก็ได้ติดตั้งตัวจอ Android พี เอ็กซ์ หก Series จาก MICHIGA แล้วนะฮะเป็น RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าสำหรับตัวรถตัวนี้เนี่ยมันมี control พวงมาลัยมาด้วยครับ ซึ่งสำหรับตัว control พวงมาลัยตัวนี้เนี่ยเป็น control พวงมาลัยเดิมสามารถใช้งานร่วมกับตัวจอ Android พี เอ็กซ์ หก Series ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยดีกว่า เรามาดูในส่วนของ สเปคกันก่อนเลยครับนี่ฮะ ในส่วนของสเปคตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ROM นะครับนี่พื้นที่จัดเก็บข้อมูล เป็น ROM หกสิบสี่ กิกนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้เนี่ยเราใช้ไปแล้ว แปดจุดแปดสอง กิกะไบต์ยังเหลือพื้นที่จัดเก็บแอปอื่นๆ อีกเพียบเลยแหละครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เวอร์ชัน Android นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ย ตัวเครื่องตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบ ครับ แล้วก็มี ซี พี ยู เป็น Dual Core Cortex เอ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ตัว Quad Core Cortex เอ ห้าสิบสาม เป็น สี่ Core ครับ หรือระบบที่เราเรียกกันว่า สอง ซี พี ยู นั่นเอง อ่า ก็จะเป็นสเปคนะครับ ในส่วนพื้นฐานก่อนเลยเนี่ย จอ Android นะครับ คือตัวจอที่สามารถ เล่นแอปพลิเคชันได้นั่นเองครับ ในส่วนแรกนะฮะ เราก็มาดูในส่วนของแอปกันก่อนเลย สำหรับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย เราก็ได้ทำการลงในส่วนของ Youtube ครับ Netflix GoogleMaps ครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ที วี ออนไลน์ฮะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ จากตัว Play Store ตรงนี้ สิ่งแรกเลยเรามาดูในส่วนของ Youtube กันก่อนเลยกันครับ ก็ถือว่าเสถียรมากนะฮะ กดปุ๊บมาเลยนะฮะ ดูคลิปแรกกันเลย อ่าแล้วในระหว่างที่มีโฆษณาตอนนี้นะฮะ เรามาดูในส่วนของ control พวงมาลัยกันก่อนเลยดีกว่าฮะ นี่ control พวงมาลัยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเสียงดูนะครับนี่ กดตรงนี้จะมีเสียงติดๆนะฮะ ลดเสียงได้ครับ หรือว่าเพิ่มเสียงเนี่ยฮะ ก็จะเป็นการใช้งานตัว control พวงมาลัยนะฮะ หรือว่าเราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านตัวหน้าจอได้ครับ ตรงนี้ฮะ ลดเสียงได้ เลื่อนคลิปได้นะครับ จากตรงนี้ อ่าเร่งได้ครับจากตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นการใช้งานนะฮะในส่วนของตัว Youtube นั่นเองครับ สำหรับในส่วนต่อมานะครับ ก็คือเรื่องของการใช้งานแผนที่เช่น GoogleMaps นั่นเองครับ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ สามารถนำทางได้นะครับอ่าเซ็นทรัลลาดพร้าวตรงนี้ โอ้โห ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ กดเส้นทางปุ๊บมาเลยนะฮะ กดเริ่มนะครับนำทางไปเลย นี่ก็จะเป็นการนำทางผ่านตัว GoogleMaps นะครับ หรือว่าสำหรับตัวจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค พี เอ็กซ์ หก Series ตัวนี้สามารถแบ่ง สอง จอได้ครับ กดตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เปิดเป็น Youtube ก็ได้ฮะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ GoogleMaps นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Youtube ครับ อ่าเราก็เพิ่มเสียงดูได้ นี่ฮะ ก็เป็นการแบ่งสองจอนะครับผม สำหรับในตัวจอ Android นะฮะ เวลาเราทำการเปิดแอปเยอะๆเนี่ย เราต้องทำการปิดตัวแอปบ่อยๆนะครับสำหรับตัวจอตัวนี้เนี่ย วิธีการปิดแอปนะฮะ มาที่ Clean ตรงนี้ครับ เป็นการปิดแอปย้อนหลังที่เราเคยเปิดค้างไว้นะฮะ และที่สำคัญเลยเนี่ยสำหรับตัวจอ Android ในสเปค พี เอ็กซ์ หก Series ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานการอ่านไฟล์ผ่าน ยู เอส บี ได้ครับ ผมก็ได้ทำการเตรียมนี่นะฮะ เป็น ยู เอส บี Sony ครับผม ซึ่งมีไฟล์วิดีโอและไฟล์เพลงคุณภาพสูงนะครับ อยู่ในตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน อ่า แล้วก็ไปที่เนี่ยเป็นหน้าหลักตรงนี้ แล้วก็ไปที่เพลงครับ เพื่อฟังเพลง อ่า กดไปเลยฮะ เพิ่มเสียงจากตัวหน้าจอได้นะครับ หรือว่าลดเสียง จะสังเกตได้ว่านี่นะครับ เป็นไฟล์ แฟลก นะฮะ เป็นไฟล์เพลงคุณภาพสูงนะครับ สามารถเลื่อนตรงนี้ได้ เพิ่มเสียงจาก control พวงมาลัยตรงนี้ได้ครับ อ่าหรือว่าทำการลดเสียงนะครับ จากตรงหน้าจอตรงนี้ก็ได้ครับ สำหรับตัวการฟังเพลงเนี่ยนะฮะเราก็สามารถมีการตั้งค่าเสียงได้ครับ จากตรง นี้ เป็นการเอ่อ ตั้งตำแหน่งเสียงนะครับ เนี่ยเสียงก็จะไปที่ขวา ไปที่ฝั่งซ้ายหรือว่าไปที่ข้างหลังนะครับ เป็นการตั้งค่าเสียงนั่นเองครับ และที่สำคัญเนี่ยยังมีการปรับวอลลุ่มหรือว่าการตั้งค่าที่ละเอียดลงไปอีกนะฮะ อ่านี่ก็จะเป็นการฟังเพลงนะครับ ผ่านตัวช่อง ยู เอส บี ครับ อ่าเรามาหยุดกันก่อน และที่สำคัญนะฮะยังสามารถอ่านตัวไฟล์วิดีโอได้ครับอ่าเดี๋ยวผมขอหาสักครู่นะฮะนี่ฮะก็จะเป็นไฟล์วิดีโอตรงนี้ฮะกดเลย นี่ก็จะเป็นวิดีโอจากใน ยู เอส บี ของผมนะครับ สามารถเลื่อนได้จากตรงนี้ กดเลื่อนได้ เนี่ยหรือว่าเลื่อน track ได้ครับ นี่ก็คือวิดีโอจากตัว ยู เอส บี ของผมนะฮะ ก็สามารถเล่นที่ตัวเครื่องได้นะครับ และสำหรับตัวจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค X Six Series ตัวนี้นะฮะ ก็สามารถทำงานร่วมกับตัวกล้องถอยหลังได้นะครับ เพียงแค่เราเนี่ยไปที่เกียร์ถอยหลังนะฮะ ภาพจากกล้องมองหลังเนี่ยก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอ Android ตัวนี้เลยแหละครับ เป็นการทำงานร่วมกันได้ เพิ่มความปลอดภัยให้ตัวรถนะครับ อ่าแล้วก็กลับไปที่ P นะฮะ ภาพก็จะกลับมาที่หน้าเมนูหลักเหมือนเดิมเลยแหละครับ สำหรับในส่วนต่อมานะฮะ ในจอ Android พี เอ็กซ์ หก Series ตัวนี้นะครับ เราได้ทำการติดตั้งตัวกล้องบันทึกหน้า Android อัจฉริยะไว้ด้วยครับเนี่ยฮะวิธีการดูเนี่ยกดมาที่แอปกล้องตรงนี้ครับ ภาพจากกล้องหน้ารถก็จะมาแสดงอยู่บนจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ วันที่แล้วก็เวลานะฮะ แล้วก็ในส่วนของกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายรูปได้จากตรงนี้ครับกดถ่ายรูปไปก่อน วิธีการดูภาพย้อนหลังนะครับ กดที่ตรงนี้ฮะ ไปที่การเล่นย้อนหลัง นี่ก็เป็นในส่วนของวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอการบันทึก เนี่ยจะเห็นว่าพัดลมตรงนี้หมุนนะฮะ ก็จะเป็นวิดีโอในส่วนของวิดีโอก็จะมีรายละเอียดที่เป็นวันที่แล้วก็ตัวเวลานะครับ ในส่วนของรูปภาพคือช่องสองตรงนี้ครับ มีรูปภาพที่ผมได้ทำการกดถ่ายเมื่อสักครู่เป็นรูปภาพแรกเลยแหละครับ เนี่ยแล้วก็สำหรับตัวกล้องตัวนี้นะครับ สามารถย่อขนาดนะฮะให้กลายเป็นไอคอนเล็กๆอย่างนี้ได้ หรือว่าสามารถย่อเป็นไอคอนที่เล็กกว่านี้ฮะ ก็จะบันทึกอยู่เหมือนกันนะครับ กดสองครั้งเพื่อขยายใหญ่เหมือนเดิมครับ อ่าเป็นอย่างนี้นะฮะ สำหรับตัวกล้องตัวนี้นะครับ เราสามารถออกมาที่หน้าหลักแบบนี้แบบไม่เปิดตัวแอปเนี่ย ตัวกล้องก็จะทำการบันทึกไปด้วยนะครับผมไม่ต้องทำการเปิดแอปก็ได้ฮะเพียงแค่จอ Android ทำการ ปล่อยไฟเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องก็จะทำการบันทึกแบบอัตโนมัติเลยครับ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการสาธิตการใช้งานตัวจอ Android พี เอ็กซ์ หก Series นะครับ ที่ได้ทำการติดตั้งเข้ากับตัวรถ Mercedes-Benz CLS Class ดับเบิลยู สองหนึ่งเก้า ในตอนนี้นะฮะสำหรับท่านไหนเนี่ยที่สนใจนะครับ ในตัวจอ Android ที่สามารถติดตั้งเข้ากับตัวรถ Mercedes-Benz CLS Class ได้ หรือว่าจอ Android ในสเปคอื่นๆ ที่มีความแรงแรงแรงขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาหาเรานะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับ ดูสินค้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับนวัตกรรมในรถยนต์ได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจอ Android หรือว่าเครื่องเสียงรถยนต์รุ่นต่างๆเนี่ยได้ที่ ไอ ดี Line เอส ไอ พี โอ เอ็น อี ครับ และสำหรับท่านไหนนะครับ ที่ชื่นชอบในวิดีโอการรีวิวจอ Android พี เอ็กซ์ หก Series จาก MICHIGA ที่ได้ติดตั้งเข้ากับตัว Mercedes-Benz ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ปุ่มด้านล่างล่างๆนี้เลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ CLS Class ดับเบิลยู สองหนึ่งเก้า ที่ได้ติดตั้งตัวจอ Android พี เอ็กซ์ หก Series จาก MICHIGA ตัวนี้นะครับ บ๊ายบายครับ